สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถสวยส่งทั่วไทย อีกหนึ่งลำ rare item สภาพนางฟ้ามากๆครับ สุดคุ้มค่ากับ Chevrolet Captiva สองจุดศูนย์ ตัวดีเซล ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาเงินสด สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ รถโครงสร้างเดิมๆการันตีนะครับ รับประกันเลยนะครับ สีขาวสวยใสหน้าท้ายไม่มีประวัติการชนหนัก ช่วงล่าง firm firm เกียร์ดี ขับยาวๆนะครับผม คันนี้ต้องบอกว่าสภาพหนึ่งในร้อยเลยทีเดียวครับ เฮียเขาการันตีนะครับที่นี่เขาคัดสรรรถ เฮียเขามีบริการส่งด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับ อีสานก็ไปส่ง ภาคใต้ก็ไปส่งครับ คันนี้ต้องบอกว่าการันตีมากเลยนะครับ ใครสนใจด่วนๆเลยครับ ซื้อสดโอนเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับ แล้วไปส่งถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายนะเพื่อนๆ การันตีว่ารถสวยถึงกล้าไปส่งขนาดนี้เลยนะฮะ ห้องเครื่องใสๆเลยนะครับ รถจอดอยู่นนทบุรีนะเพื่อนๆ รถจอดอยู่นนทบุรีนะครับ ศูนย์รวมรถที่ดีที่สุดกับคันนี้เลยนะครับ โอ้โห ช้าไม่ได้แล้วกับราคาแบบนี้ รถคันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับ ใครที่อยากจะจัดไฟแนนซ์ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ อย่ารอช้านะครับ จองด่วนๆได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ คันนี้ไมล์แท้ๆนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโล ไมล์แท้ๆครับ เครื่องยนต์การันตี มีรับประกันหลังการขายด้วยนะครับ สีขาวสวยใส ห้องเครื่องใสๆ ภายในใสๆสะอาดงามมากๆเลยนะครับ เครื่องดีเซลประหยัดสุดแล้วนะครับ รถสวยส่งทั่วไทยตรงที่นี่ครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ด่วนๆครับ รับรองจะไม่ผิดหวังครับ